ขอเรียนเชิญร่วมปั่นตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งที่ สาม ที่อำเภอเขาวงนะครับ วันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เยอะนะครับ
เฮ้ย ครับหลังจากออกจากวัดหมื่นหินเรามาถึงจุดระเบิดน่องครับขึ้นน้ำตกตาดทองออกจากวัดหมื่นหินมาสิบกิโลแล้วก็ขึ้นเขาระยะความยาวของสันเขาสามกิโลเมตรนะครับ ความชันในระดับ หกระดับเจ็ด มานะครับมาระเบิดน่องกันให้สนุกสนานเสร็จแล้วไปถึงน้ำตกตาดทองพักรับเหรียญรับประทานอาหาร สุดยอดครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ